ครับกิจกิจกรรมมาเพียรวันที่สิบเอ็ดครั้งที่เก้าตอนที่สี่ บทที่เก้าพุทธานุสติอิติปิโส อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรสุริสมมาอาสาธิอัตตาเทว มานุสทังพุทโธภควาติปฏิสิทธมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติทิโตอากาลิโกเอหิปาติโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ เหตุที่สิบเอ็ดสังฆานุติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิตาติปันโนภควโตสาวกสังโฆยาดีทางยตาลีปุริสยุคานิอัตตาปุริสตุกลาเอถาภควโตสาวกสังโฆ อายุเนโยปายุเนโยทักขิโนโยอาอัญชลีกลานิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ บทที่สองสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสาทังอุตมังวลังอิตังเทวมานุสนังพุทธเตชะนะโสตินานาสันตุปัตวาสเพสุขาวุปัสเมตุเตสกตวาธัมมราตนังโอสาทังอุตมังวลังปาริลาหูปัสสมนังธัมมเตชะนะโสตินานันสันตุตตวาสเพพยาวุปัสเมตุเตสกตวาสกสารานังโอตทังอุตมังบลังอาหุนยังปาหุนยังสักขะเตชนะโสติทานัตตตวาสัพเพโลคาวุปัสเมตุเต บทที่สามอายบัญชรทยาธนากตาพุตตาเชตวามาลังสวัตนังจตุตตาสพังละสังเยปีปิสุงนาราสภาสหกราทโยพุทธาอันตาวิตตินายกาปเพปติตตามิหังมันเท เกตุเกเตมุนิสลาสีเสปติปฏิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลตภานุคุณากโล อาทาเยเมอนุมุโทสาลีปุโตจักทักษิเนโกตัญโยปิสมามัสสมิงโมคลมโนจาวมะเกทักษิเนตวเนไมหัง อาสุงอนันตหารุลาสตโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปนิปานันมิงสุริโยวปาคังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสริโตมุนิปุขโว อุมาลากัสสโปเทโลมเหติจิตาวาทโกโสมหังวัฒเนนิจังวติตุติปุราคโลปุณโนคังกุลิมาโลจาวันนีนันทัสสีวลี เทลาปัญจอิเมชตานะลัก เอติละกามลาเสสาติตีทิติมหาเทรา วิชิตาชิตวาวกาเอเตติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชตันตตาสีละเตชนะคังมะ เคสุสติตาสรนังปุระโตอาสีทักษิเนเมตาสุตทัง ทาชะขังปัญจ บัญชโตอาสิวะเม อังคุลิมาลกังคันโมลาปาริตจะ อาตานาติยังสุตกังอากาเสชะทะนังอาสิงเสสาปการสันติตาชินานาวาลาสังยุตตาสัพพปาลาลาลังกตาวาตาปิตาติสันตตา พาหิรันตันตุปัตตวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชิตานาเตชะสาวสโตเมตกิจเจนะ สถาสัมพุทธปัญเชเรชินาปัญชระมันจมิวิลาหันลันตังมหิทะเล สถาปเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสัพพาอิเจวมันโตสุกโตสุโขชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย รัตธัมมานุภาปาลิโตจรามิเชนะปัญชเลติ บทที่สิบสี่สวดพาหุงมหากาพาหุงสหาสมิพิตาทวาวาทันตากิริเมฆลังอุทิตาโคราสเสนามาลังธนาทิธรรมาทิติวาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมาภิยุติตาสเประตังโคลันปนาลาวะกมังกะคะพะทัญญาจะขัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคชวะลังอติมันตภูตัง ทาวคิจักมะกะสานิวาถาสุธาลุนันตาเมตภูเสกาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอคีตะกังคามาหิตันตาสุธาลุนันตังหาวันติโยชนะปะทังกุลิมาตะวันตัง อิทิพิสังคตามโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานาคตามุทลังอิวะคัมปินียาอิชยาทเววจนังชยากยามันเตสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโททันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัญจาวิหายามิติตจักวาเทเกตุงวทาวิโลปิตามนังอติทันตาพุทัง ปัญญาปฏิปัจจาริโตทิวามามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินัตโทปนันทาภุชคังวิภูทังมาอิทังปูเนตาเถระภุชาเขนะธมาปะจันโตอินโทปเสทวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติทิพุชาเกนะสุตาขันธารัมวิสุทธิสุติมิติภกาวิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิทุทาชะสะมังคลาคันตคถาโยวาจโนทินาติเนสรเนมตันติอิจวเนวิชติอุจุปันตปนิโมฆะสุขังอิทิคมเยยะนโลสุปัญโย มหากาลุนิโกตาโถหิตายะสัพพมาตินังปุเรนตวาปรามีสภาปโตสัพโพธิมุตตังเอเตนะสัจจวชเนโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยนังนันทิวันตโนเอตังตวังทิยโยโหติชยันทุชยมังคะเลอาปาลติ บัลลังเกสีเสปทาวิโมโปปะคะเลอิเพเสเกสัมภาพุทธานังอปัมปโตปโมทติงสุนังกตังสุมังคลังสุปปะตังสุหาตาติตังสุขโนสุมุหุตาโตจะสุยิจะทังความปมาจิ ริสุ ปาทังสีนังอลากปังอาจากมังปฏิทังปฏินังมามโนกัมมังปณิทีเตทัสสินาป ทักษิเนนานิกตวาลพันเตปทักษิเนภวานตุสัมมะ พลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพโสตถีภวันตุเตภวันตุเตสัพพมังคังรักขันตุสัพพทวเตสัพพธัมมานุมาเวนะสโสตติวันตุเตภวตุสัมภะมลังรักขันตุสัพพวตาสัพพ สังฆานุภาเวนะสัพโสภ วันตุเต บทที่สิบห้าปฏิทานคา ถา ยาสตวาสติวิหารสวัสินีทูเปคะเลโภคะเลหติงหติงหหิงหหิงทานมาทานเนพระวันตุปูชิตาโสตถิงกโลนัตถวิหามันทะเลเถราจะมัชมานวกาจะภิกขโวสาลามิกาธนปฏิอุปสากาขมาจะเทสานิขมาจะอินสลา สัปปนาพุตาสุจิตาสวันตุเตชลาภุชาเยปีจะคัตตสัพพวาสเทจชาตาอทาโวปปติกานิยากังนิกังทัมวังวติชาเต สัพเพปิทุขสากโลนะสขยังทาตุจิลังสทังธัมโม ธัมมัทธราจาปุกลาสังโฆโหตุสสามันโควะหทายาชัยตายาจะหะเพหันคะเลหตุสธัมโมสเพปิธัมมะจาริโนอุทติงสมาปุเยนะยามะธเมอริยภาเว ทิเตปัตตนาโหตุสเพปินาหิโนพุทธาสเนนาสมาทลังวเพนจโตกาเลเทโวปวังสตุพุทธิภาวยาสถานังสมิทังนุเตเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอันตชังนิจังลักขันตุพุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังลักขันตุสัพพทา บทที่สิบหกเทวตาอุจจานะคาถาทุกขังปตาจานิทุกขังพยปตาจานิพยาโสกัปปตาจานิโสภาโหตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะหัมเหหิสัพพทังพุทธังสธัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสภาปันติสิทธิยาทานังททันตุทัญญสันทายะลีสีลังละขันตุสัพพทาภานานาภาวนาภิรตาโหตุขันฉันตุเทวตาคตาบทที่เจ็ดสุมังคลังคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุวาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสหินิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุพระเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปฏิจนังยนังวลังจะเตเชนะลังคะพันธามิตปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปฏิจนังยลังกลังอารหันตานังจเตเชนะลังคะพันธามิตปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปฏิจนังยลังกลังอารหันตานังจเตเชนะลังคะพันธามิตปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปฏิจนังยลังกลังอารหันตานังจเตเชนะลังคะพันธามิตปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปฏิจนังลังพลังลังจเตเชนะลังคาพันธามิตปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเตจนังยลังปลังอรหันตานังจเตเชนะลังคาพันธามิตปโส สัพเพพุทธาปรัตปตาปเตชานังยะลังพลังอนันตานังจเตเชนะสังฆพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัตปตาปเตชานังยะลังพลังอนันตานังจเตเชนะสังฆพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพพรัตปตาปเตชานังยะลังพลังอนันตานังจเตเชนะสังฆพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิฐานอานุภาพแห่งความเพียรและมีว่าอานิสงส์แห่งการบูชาพระไตรด้วยการสาธยายสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงสามสิ่ง สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิดสาธุ